สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะมาทำอาหารโอเด้งพกกึมนะคะ หรือว่าผัดโอเด้งหรือออหมก จะเรียกโอหมกก็ได้นะคะ มีวิธีทำแบบง่ายๆค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ นำโอหมกมาซอยเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีทาชิตะ พริกป่น น้ำตาล ซอส น้ำมันงา น้ำเชื่อม งาคั่ว น้ำมันพืช แล้วก็งาป่นนะคะ ใส่ทั้งหมดนี้ลงไปค่ะ สำหรับเครื่องปรุงที่จะใส่นะคะ ก็ดูปริมาณออหมกที่เราจะผัดนะคะ ถ้าผัดน้อยแล้วก็ใส่นิดหน่อยค่ะ หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือขยำเพื่อให้เครื่องปรุงนั้นเข้ากับโอหมกได้ดีค่ะ ถ้าต้องการออกรสหวานก็เติมน้ำเชื่อมลงไปนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ผัดให้สุก หลังจากที่สุกแล้วก็จะเอาออกมารับประทานได้เลยค่ะ วิธีทำออหมกให้อร่อยนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาทานทุกครั้งต้องอุ่นให้ร้อนก่อน เพราะว่าจะทำให้ออหมกนั้นนิ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการผัดออหมกแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองทำดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ